สวัสดีครับ พ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องน้องสายฟรีกันทุกๆคนนะครับ ผมก็มีเว็บขุด Dogecoin อีกเช่นเคยนะครับ มาแนะนำนะครับ เว็บนี้ให้กำไรสูงมากครับ ได้แค่ 7 วันนะครับ ลงทุน 3 เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ วิธีสมัครก็แค่เอากระเป๋าสตางค์ของเรานะครับ มาวางตรงนี้ครับ จากนั้นเราก็เริ่มทำเหมืองได้เลยครับ นี่ครับ เข้ามาข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ ลงทุน 300 นะครับ นี่ครับ จะได้ 60 ด็อกต่อวันนะครับ แต่มันเสียอยู่อย่างได้แค่ 7 วันนะครับ 300 ได้แค่ 7 วันนะครับ 7 วัน วันละ 60 6 5 ก็ 30 แค่ 5 วันเราก็ได้ทุนคืนแล้วครับ แค่ 5 วันก็ได้ทุนแล้วครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะถอนให้ดูเลยนะครับ ทำการถอนให้ดูนะครับ นี่ครับ ได้แล้วนะครับ ยอดมันก็จะหายไปแล้วนะครับ แต่ดูนะครับว่ามันจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ เดี๋ยวไปดูที่ประวัตินะครับ นี่ครับ 118 ด็อกนะครับ 118 ด็อกก็เดี๋ยวไปดูในกระเป๋าสตางค์ของเราก่อนครับ ของผมยังไม่ได้ล็อกอินนะครับ จะช้าหน่อยครับ ของผมใช้เป็นกระเป๋า Coinfirmed นะครับ Coinfirmed นะครับ รอสักครู่นะครับ ผมทำในมือถือครับ มันก็เลยช้าหน่อยครับ ขออภัยไว้ณที่นี่ด้วยครับ นี่ครับ เข้าแล้วครับ เดี๋ยวพาไปดู กับใน อะไรนะ ประวัติ นะครับ ประวัติการโอนตังนะครับ คือ มัน ช้าไปครับ สรุปเลยก็แล้วกันนะครับว่าเว็บนี้เขาจ่ายจริงครับ มันเข้าครับ ยอดตังของผมเข้าครับ เวลาแค่ 7-5 วันเราก็คืนทุนแล้วนะครับ หรือไม่อยากจะ ลงทุนก็สมัครฟรีก็ได้ครับ ฟรีก็จะได้อยู่ที่ประมาณวันละ นี่คนนะครับ ถ้าขุดฟรีมันก็จะได้อยู่ที่วันละ1 ดอกนะครับ ถอนขั้นต่ำ5 ดอกครับถอนขั้นต่ำลืมไปเลยครับ นี่ครับถอนขั้นต่ำ5 ดอกครับต่ำสุด5 ดอกครับ นะครับ ใครที่ สนใจอยากสมัครก็คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ครับสุดท้ายก็ขอฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ